ใช่ไหม
ได้เลย
สำหรับ4อันดับสุดท้ายตอนนี้ เราอยู่กันมาตั้งแต่ 10 โมงเช้า
แข่ง 4 หา 1คนก่อน นะครับแข่ง4คนหา1คนก่อนเข้ารอบไปก่อนไปรอ
ใช่ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราแข่ง3หาอีก 1นะครับเพื่อเข้ารอบไปชิงกัน
ครับผม โคตรยื้อฮะแล้วรอบสุดท้ายนี่เครียดแน่นอนเพราะตัวแล้ว5 3ใน 5
ใช่ครับ 3ใน5งานหนักมาก
ใช่ครับรอบนี้ครับผมมี R32 อีกแล้วครับ4,000 รถเป็นโกงอย่างเงี้ยแหละ
ไม่คือไม่มีรถอะไรเล่นกันใช่ป่ะ
พูดเล่น เอาครับผมก็มีพีทครับผม WCF OS00 แล้วก็พิกนะครับ4 คนครับ
2,000 GT ก็มีครับเล่นได้นะ ใช่ครับ
โอ้ยยัดไปก่อนครับโอ้ยโดนโอ้
โดนไปแล้ว
ย ยัดไปแล้วครับตอนนี้ แม่ต้องที่1เท่านั้นครับรอบนี้เพื่อจะเข้ารอบไปก่อน ไม่งั้นจะต้องรอแก้ตัวรอบหน้า
ใช่ครับ
ก็ต้องลุ้นแล้วรอบหน้า3คนด้วยนะโอกาสแม่งยิ่งแบบไอ้นี่เข้าไปอีก
ลิบหลี่
ต้องดูครับผมจังหวะดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง อันดับหนึ่งตอนนี้เป็น WCCF ครับ โดนหรือเปล่าแต่ไม่สะกิดแต่ว่าไม่ลดนะฮะยังบังเขาได้อยู่ เอาสองโค้งฟ้าเนี่ยฮะจะเป็นไงครับ เอาละ
เอาละครับพีทแซงขึ้นมาแล้วครับที่1
สำหรับรอบนี้ครับผู้ที่ ได้อันดับ4คือได้ที่4นะไม่ใช่ที่3เรื่องเงินรางวัลนะครับ
อ่าฮะ
จะได้รับการ์ดแข็ง1ใบกับสติกเกอร์1อันเป็นของที่ระลึกกลับไปนะครับผม
โอเค
ประมาณนั้นเลยนะฮะ
น้ำโค้เขาส่งมาให้เราก็เอามาแจกนะครับ
ใช่ แจกให้หมดนะฮะ
จริงๆเขาแจกจริงๆเขามาให้สตาฟ
ใช่เหรอ
เฮ้ยจริงๆ
ไม่ใช่แล้วนะฮะแล้วก็อันดับ1 2 3จะได้รับเสื้อ Wangan Midnight ไปด้วยนะครับลืมบอกมาบอกวันสุดท้ายว่าจังหวัดสุดท้ายแล้วไงวะ
มันแข่งเลย
นะ เอาครับผม ตอนนี้ฮะยัดมาเรื่อยๆครับ WCF อยู่อันดับ2ครับพีทอยู่อันดับ1ฮะ นำกันไม่ห่างครับโค้งเหลืองโค้งนี้ฮะดูการดันครับ และ WCF ครับดันสปายแล้วโอ้ยรถตู้ครับ
โอ้ย
โอ้พีทฮะโดนฆ่าครับ
พีทโดนไปครับ
OS 00อ้าวพีทครับตีเนียนฮะ ยาวเข้าไปแล้วนะฮะ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ครับทางด้านของพิกครับนำห่าง ตามมาด้วย WCF ครับปิดตูดไปแล้ว และทางด้านของพีท กับพิกนี่คนละคนนะ
ใช่
พิก
แต่มันพีเหมือนกันเลย
ผมนี่ก็งงๆนะ
โอ้โหเรียงกันมาแบบ
ยังไงจ้า เปลี่ยนพริกเป็นหมูเหรอเรียกเขาหมูเดี๋ยวเขาโกรธตาย นะครับเอาแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ที่หนึ่งเป็น WCCF นะครับ
โอ้โหและโดนครับผมโอ้ยศูนย์
ที่หนึ่งเป็น OS แล้วตอนนี้นะมีการเปลี่ยนอันดับนิดหน่อย
โค้งต่อโค้งจริงเหลือ5 กิโลครับ5 กิโลสุดท้ายเรามาวัดใจกันแล้วฮะ
5 โลท้ายแล้วครับผม
จบกันที่โค้งเหลืองครับอ้า
โดนไปแล้วนะครับ
ว ตายไปเลยฮะจุดนี้จะทันไหม4 กิโล ยังมีลุ้นครับ โอ้โห
โอ้โหมีการเตะรถด้วยนะ
โค้งแดงครับโค้งแดง โค้งแดงไปแล้วครับโอเอสโอ้
OS บอกเลยผมชอบแซนด์วิช
นะ เบียดเสียดได้ชอบมาก
ผมมาแบบแนวกลาง
ถูไถถูไถ
ใช่เลยครับผม
ยาวๆไป เอาละครับผม ทยันแล้วครับ WCCF โอ้ ไม่น่าเลยครับแล้วดีครับพีทขึ้นมาแทนครับโอเอสครับจะดันได้ไหม ยังมีสิทธิ์อยู่นะเหลืออีก1 โลได้โค้งหนึ่ง
โค้งนะครับ
ข้างหน้าตีกันอยู่ครับข้างหน้าตีกัน
ข้างหลังก็สุดใจ
นี่มาแล้วครับโอ้โห WCCF
มาแล้วครับ WCF มาแล้ว
แต่ว่าโอ้พลิกโอ้ยเพิ่งมาถึง เอาแล้วครับ OS 00นำอยู่ WCCF 2คันนี้ใครก็ได้โอ้ดันเข้าโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห พีทครับผม โอ้โห เอาครับผม มาแล้วครับรอบสุดท้าย OS 00พลิกแล้ว WCCF ครับ ยัดก่อนแล้วดูฮะแน่นอนจริงๆ New Belt Line ดันขึ้นมาครับ ตอนนี้ที่หนึ่งครับ WCCF 17 โลโอ้ยสกิดไปนิดหนึ่งครับ แต่ยังนำอยู่นะ โอ้ยก็พยายามตามมาฮะ
ตอนนี้นะครับ ที่หนึ่งนะครับ WCCF ตามมานะครับตามมาด้วยนะครับ OS 00 ครับ
มีการตกลงด่านแล้วนะฮะ เอาละตอนนี้พลิกยังอยู่ที่3ครับชิวๆต้องที่1เท่านั้น ที่2กับที่3 นี่
ใช่ครับที่สองที่สามอาจจะต้องมาชิงกัน 1,000 นะครับ
ครับ
ส่วนที่หนึ่งก็จะเข้าไปชิงที่หนึ่ง กันรอบหน้า
มาดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง ดันแล้วครับ ชุด หักโอ้ย
พลาดไปก่อนเลย
โอ้โหแต่นี่ดักไวฮะโอ้ดันเข้าไปชน
ร้อยครับ
โหดมากครับ เอาแล้วเอาจะเอาขึ้น C1 นะตอนนี้800อันนี้ C1 ป่ะหรือขึ้นนิวเบล
บล็อกได้แบบไม่เกรงใจเลยนะเมื่อกี้
น่านิวเบลอะแต่นิวเบล
นิวเบลครับ
วนไป C1 นะ หรือเปล่า หรือเปล่า
น่าจะตรงนะผมดูละตรงป่ะโอ้โหไม่ตรงด้วย
โอ้ไม่ตรงครับ เข้านิวเบลไปแล้วฮะ ตรงนี้ นิวเบลนี่ก็เลือกได้อีกแหละเพราะมันยังจะไปเติมตอหม้อหรือว่าจะไปวิ่ง C1 เต็มรอบเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ใช่ไหม ระหว่างทางไป โหแต่พลิกนี่100 เมตรนะฮะ ดูครับว่าจะเป็นยังไง
มีการขับรถไปคุยกันไปนะฮะชิลดีนะครับ
นะฮะ น่ารักกุ้งกิ้งนะฮะ เอาละครับตอนนี้ อันดับ3ก็ต้องพยายามขึ้นมาครับ เพราะเดี๋ยวอันดับ2อันดับ3นี่ต้องสู้ต่อ เพื่อเอาที่3
ใช่ครับ
นะฮะที่3ของเรา เชิบ เอาละครับผม8 กิโลเท่านั้นครับ โอ้พลิกนี่ยังตามยาวเลยฮะ ใครจะรู้โลสุดท้ายก็ได้
ใช่ครับ
น่าห่วงฮะ
เกมนี้บอกเลยรู้ผลยาก
ใช่ครับแล้วโอ้เลือกเล่น C1 ยาวๆครับ
บางทีอาจจะพลาดที่เฉยขึ้นมาได้เลย โอ้โห
ไม่ไปหาตอหม้อครับไม่ไปหาตอหม้อโอ้แล้วพลิกโดนครับ
ฟังมาดีครับ
OS วันนี้ OS ครับผมจริงๆแพ้กันไม่ได้อะ
ใช่เลย
ใครว่าตามมากับใครป่ะครับพีทมากับใครป่ะในเนี้ย ได้มากับใครป่ะ มาเดียวๆเลยเหรอ แต่ว่าอยู่ที่จะเจอใครเท่านั้นเอง
มา ไม่ มาเดียวๆสิเมื่อกี้มาซ้ายเดียวๆเลย
<laughs> เนียนๆเลยฮะนาโกย่าเมื่อกี้
ใช่เลย
5 กิโลครับแล้ว OS มา ดันไม่ไปจริงๆครับ โอ้โห คือ3คนเนี่ยมันลุ้นน้อยกว่า4คนนะเพราะ4คนนี่มันแบบปวดเยอะแล้วดันรถเหลืองครับ
ใช่ โอกาสมันน้อย
โอ้โห
โอ้โหมีการ
โอ้ยเบรกไปให้ชนนะ3
ล็อกหลบมีการล็อกหลบ
กิโลครับตอนนี้น่าจะจบโค้งแดง
ใช่ครับ
ใช่ไหม รอดูโค้งเหลืองหน้าครับ โค้งเหลืองแห่งความฮา
ถึงไหมโค้งแดง
ถึง ยังไงก็ถึง2 กิโลนะ ครับทางนี้เอา
เรียบร้อยครับโอ้โหพลิกนี่ อาศัยโอกาส
แล้วโดนแซงไปแล้วครับ
เอาไปเสีย
ไปเสียนิดเดียวเท่านั้นนะน่าเสียดายจริงตอนนี้ OS ครับวิ่งสบายแล้วจะทันไหม50 เมตรครับผม ไม่น่าจะยันถึงนะโค้งแดงแล้วจบเลย
ใช่ครับโค้งแดงแล้วจบทันที
โอ้น่าเสียดายจริงครับพลิกนี่ถอนไปก่อนต้องเจอกับ WCF ในรอบชิงนะครับผม
ใช่ครับ โอเคจบ
และเรียบร้อยครับผมเป็น OS 00 นะครับ
0-0ครับเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศ
รอเจอกับพีทครับผมก็ถ้าเกิดไม่มีใครโดนใดคนหนึ่งงานก็ไม่เกิดนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วขอบคุณผู้เล่นทุกคนด้วยที่มา
ใช่ ที่ร่วมสนุกกันวันนี้
ร่วมสนุกกันบางคนมาร่วมสนุกไม่พอมาช่วยกันจัดอีกต่างหากนะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณจริงๆนะครับ
แล้วก็
งานหน้าต้องจัดอีกแล้วถ้าอย่างนี้
ใช่แล้วก็อย่าลืมนะเรามาจาก Channel EMP ก็เข้าไป
ใช่
Subscribe ไปนั่งไปพูดคุยไปดูได้
ไม่ต้องก็ได้
เฮ้ย
<laughs> ผมอาย
ต้องสิ เข้าไปช่วยๆกันหน่อย
การแข่งรอบนี้จะมีการแข่งครั้งนี้จะมีย้อนหลังนะครับที่ youtube.com/theempchannel นะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ภายในอาทิตย์หน้านะครับน่าจะขึ้นหมดนะครับผมเป็นแมตช์ไป แล้วก็ ตอนแรกเนี่ยคิดว่ารอบนี้น่าจะมีคนมาสัก30คนน่าจะหรูแล้ว
ใช่ใช่
สรุป สมัคร130คนแต่ว่ามา 80 ก็ถือว่าเกินคาดมาเยอะมากนะฮะ
อืมใช่ครับ ใช่
ขอบคุณทุกคนมาก
จริงๆจริงๆไม่หวังเยอะ
บางคนมาจากขอนแก่นบางคนมาจากเชียงรายเลยนะ
เอา
อ่ะกลับมาที่เกมดีกว่าตอนนี้10 กิโลแล้วเราฆ่าเวลาไปเยอะมาก
ใช่ เอาเผาไปเยอะเลย
ตอนนี้ครับพลิกครับกับ WCCF ครับผม เข้ามาที่ C1 แล้วจาก New Line นะครับมาที่ Inward นะครับ ใช่ป่ะ Inward หรือ Outward ปะ เอามาเอานะครับผม เฮ้ย เอา
เอา
มันสังเกตง่ายๆก็คือเอาเนี่ย ไอเนี่ยมันจะติดกันพอดีนะครับแต่อินก็คือถ้าเกิดลงมาเจอพอดี
นี่นะครับ ได้ไหมโอ้ยไม่ได้
นิดเดียวเองครับผมยังเหลือ8 กิโลครับ ยังลุ้นได้อีกเยอะฮะ มาเรื่อยๆแล้วครับผม หักซ้ายมา โอ้โหเหลือโค้งแดงข้างหน้าอีกโค้งหนึ่งนะฮะยังไล่ตามอยู่ครับ คราวนี้อยู่ที่คนหน้านะครับก็จะไปโยโกฮาเน่หรือว่าจะไป C1 ต่อ
ใช่ครับ
มันเลือกได้นะฮะ เอาละครับตอนนี้แต่เลือกจะจี้มาทั้งคู่นะรู้ว่ายังไงเข้า C1 แน่ๆแล้วยังไงครับโยโกหรือเปล่าโอ้โห
ไม่แน่นะ
C1 เอาวอร์ดต่อครับ
แซงได้ไหมครับ
แล้วก็มาฮะ
ยังไม่ถึงไหม
โอ้ โหโหถึงแล้วฮะ
ถึงไหมครับถึงครับผมโอ้โห
โอ้แล้วได้เรียบร้อยครับผมฮะเอาจะเอาให้เข้าต่อว่าด้วยดูครับดูครับโอ้โห
ครับ
จริงจังเกมมิ่งฮะโอ้โห
ขนาดนี้
กะเอาตายครับ ดันครับดัน เฮ้ยโอ้โดนชนตูดครับยังเบรกซันต้า
มีการเบรกมีการเบรกให้ชนตูดมีการเบรกให้ชนตูดนิด
เอ้ยชอบโอ้ยังไงฮะ เกือบโดนครับได้นี่ครับ brake blocking ครับนี่เป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับ brake blocking
ใช่ครับ
ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะ ตอนนี้เคาน์เตอร์ยากเหมือนกันครับพอเขานำด้วยแล้วยังไงครับโอ้ยังไม่ได้ฮะ
เหลือ3 กิโลครับ
โอ้โหเจอบล็อกอย่างนี้อ้าวแล้วจะต่อว่าไม่ได้ครับ
โอ้ ยเกือบโดนไป
โอ้3 กิโล20 เมตร
เมื่อกี้เสี่ยงมากนะ
ถ้าโดนเมื่อกี้น่าจะจบเกมเลยครับเหลือน้อยมากเวลาอ้าวปานาด้วยอ้าวเรียบร้อย
ไปโดนรถซะก่อนนะครับ
โดนไปเต็มครับ2 กิโลกับ80 เมตร น่าจะยากครับผม น่าจะยากนะฮะ
น่าจะไม่ทันละ
เอาละครับ ตอนนี้ครับมาครับ900 เมตร50 เมตรโอ้ไม่ได้จริงๆแล้วชนนะสลับพลิกนะครับผมน่าเสียดายจริงๆครับเป็น WCCF นะเท่าที่ดู
ได้ครับได้ที่3ไป
ได้ที่3ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ